สวัสดีค่ะ เอฟ ซี นะคะ ตอนนี้ส้มก็มาทำบุญนะคะกับชาวบ้านเนาะ ชาวบ้านกกตูมค่ะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้เราก็ อันนี้คือชาวบ้านกกอกไอ้กกตูมนะคะ
เฮ้ยน้ำหมวกสีเหลืองนะแม่นสีสดาอยู่บ่คืออยู่บ่ แม่ภูมินะ
แล้วแล้วเข้าไปแล้วนี้แหละ
มาไปเฮินพ้นก็ไปนะฮะมัน มันจะดอกยางอันนี้
แล้วคุณไม่ไปสะ
มันมีจะไปนี่แล้ว เขาเท่าไรสดอยู่บ่
มี ถ่ายคลิปเอา โอ้
บักโบดทำไมเลยนะโบด
นี่ค่ะ ก็เดินกันไปแบบนี้แหละค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินไปเรื่อยๆ
ฮะยานมันหลายกระกระดอเนาะอันนี้จังว่ามาไอ้บุญมาตกบ่าย วันนี้ทั้งหลายก็เมื่อวานเนาะ
นี่ค่ะมีช่อฟ้า เนี่ยค่ะ ทำบุญ ไออะไรนะคะ เกี่ยวกับไอ อะไรนะ บุญประจำปีแล้วก็มีบุญเกี่ยวกับไอ้นี่ช่อฟ้านะคะ เนาะ เนี่ยส้มก็เดินมากับพวก ป้าๆพี่ๆน้าๆคือคล้ายๆมาแผ่มาแผ่บุญนะคะเมื่อวานนี้เขาก็พากันไปกกอกแล้ว
ไป
ค่ะไปะ
ได้เฮ้ย
เนี่ยค่ะ <laughs> นาง จะได้บาปแล้วค่ะ เนี่ยค่ะก็เดินไปเรื่อยๆก็เหมือนแผ่ แผ่แบบว่าคือใครมีจิตศรัทธา จะร่วมทำบุญอะไรประมาณนี้นะคะถ้าใครสนใจก็ทักหาส้มได้เนาะเดี๋ยวส้มจะแบบว่าให้ไอ้นี่หาพระ ท่านพระครูเลยอะค่ะเอาเข้าไปทางพุ้นไหน
เอาแล้วจะแยกลงไป
รถดนตรีไปทางพุ้นเฮ้ย
ไปทางเลิกก็ กันแล้วแนบตาเขา
ไปเฮา
โอ้ย
ไปไปปานท่านอาหารนะไทยตน
อืม โอ้โอ้โอ้
ไปไว้ไปเสียงเครื่องน้ำพีไป
นั่นละ
เอาไปยันหมา
น้อยมากระยานดู
ไปหาไปแถว
แล้วให้เฮานี่เขามีอันนั้นดอก
อืม
รถเฮาทั้งหมดเลย
อืม
เขาได้งานแล้วมันตุ่มๆเนาะไป เขาก็ขายขายน้ำงานเขาโอ้ไม่ได้ซื้อโมกสุกอนไปเลย
หมกเอาเลย
ใช่เลย
โอ้โหนี่นะ
ค่อยพอจะได้หมกสีเหลืองมันไม่ได้
ถ้าเป็นดงรองทำไมเป็นดงดงรอง
เฮ้ยเจ้าอัน นั้นบุญแล้วบ่ล่ะ
อันนั้นเราเพื่อจะเจอบุญเฮ้ย คนเฮาต้อง
คุณเด้ป่ะเข้าไปแม่
คนนะ
ในร้าน
เขาไปจะไม่สู่นะ
เออเลิกเด็กน้อยเลยนะ
เด็กน้อยไปบุญเข้าไปผู้
เด็กน้อยเขาเข้าไปแล้วบอก
มีเฮ้ยแต่นี่มีเฮาไปให้เฮาเฮาไป
เด็กน้อยบอกนั่นน่ะ
เฮาไปซอยนี้ปะ
ไป
ป่ะ
ไปตามเลาะเละตามเพื่อนคน
เหรอฮะ
เนี่ยค่ะเราก็คือต่างคนต่างแยกย้ายกันไปเนาะอย่างแบบส้มก็ไปกับพวกพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ส้มก็เพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะคะเขาก็
ทำบุญบ่จ้า
เฮ็ดบุญบ่จ้าเฮ็ดบุญน้ำกันบ่จ้าคนละยี่สิบสิบบาทสิบบาทบ้านกกตุ่มจ้า
แล้วแต่ศรัทธาเจ้าจ้า
มา
มาตะกก
กกตุ่มจ้าบ้านกกตุ่มกกอกจ้า
บ่โนโน
แม่นจ้า
สา
ร่วมทำบุญน้ำกันเนาะอันนี้จะคือประเพณีหมอเหย่าด้วยจ้านี่มันจะคือของของบ้านส้มนั่นแหละอันนี้นี่
ธุ
แต่ของบ้านส้มน่ะคือคือน่าจะเป็นอันนี้
โอ้บัด
เดี๋ยวยังเราไปอีเด้อเดี๋ยวยังเราไปอีเด้อบ้านกะเลิงน่ะเด้อ
มีแห้งเด้อเจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ก็ จ้า
จ้า
ค่ะ
พี่หมอบอกเขาจะฟ้อนดิ เขาเป็นพี่หมอนะ
ฮะ